สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับคลิปสอนทำอีกแล้วนะ แต่วันนี้พี่จะไม่ได้มาสอนทำสกุชชี่นะคะ เราจะมาทำเป็นแท็กสกุชชี่กันค่ะ ทำเป็นแท็กอะไรดี พี่ว่าจะทำเป็นแท็กของคาปิบาราซานนะคะ เพราะว่าพี่มีเจ้าคาปิอยู่นะคะ ที่ทำเอาไว้เดี๋ยวให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวไปดูอีกทีในวิดีโอรีวิวแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำแท็กให้เจ้านี่กันนะคะ ไปดูอุปกรณ์กันดีกว่า อย่างแรกเลยนะคะ ที่น้องๆต้องเตรียมนะคะ ก็คือกระดาษนะคะ เป็นกระดาษสีขาว หนากว่า A4 นิดนึงนะคะ ต่อไปก็จะเป็น เทปกาวใสนะคะ สีต่างๆนะคะ อันนี้ จะเป็นสีเมจิก สีไม้ สีอะไรก็ได้ที่น้องๆมีอยู่นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะ ประหยัดด้วย แล้วก็จะมีดินสอยางลบนะคะ กรรไกร คัตเตอร์ อันนี้เป็น ตัวห้อยพวงกุญแจนะคะ เตรียมไว้ด้วยนะ ที่สองอ้อลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออันนี้เป็น ลักษณะของแท็กนะคะ ที่เราจะทำนะ ถ้าน้องๆอยากทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ วาดแบบนี้แล้วก็ตัดเอาไว้นะคะ จะเป็นวงกลมก็ได้ จะเป็น แล้วแต่เลยนะคะ วันนี้พี่จะทำแบบนี้ เริ่มแรกเลยนะคะ แล้วก็นำกระดาษตัวอย่างที่เราวาดเอาไว้นะคะ มาวาดลงบนกระดาษนะคะ นี่เลย วาดทั้งหมด2ช่องด้วยกันนะคะ นี่ก็จะได้เป็น2ช่องแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะต้องมาวาดต่อกันนะคะ เป็นตัวที่ไว้คล้อง หน้ากับหลังนะคะ นี่ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะ เอากรรไกรตัดเลยค่ะ ตัดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ให้น้องๆพับขึ้นไปนะคะ พับฝั่งที่ไม่ได้เป็นรอยวาดนะคะ ขึ้นไปแบบนี้เลย นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะ ตรงส่วนนี้เนี่ยให้เราพับลงนะคะ แต่ไม่ต้องลงให้สุดแบบนี้นะคะ ให้มันเหลืออยู่ด้านบนอย่างเงี้ยนิดนึง นี่นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นหรือเปล่า นี่คือด้านหลังนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการวาดกัน ก็วาดยังไงดีล่ะ พี่ว่าน้องๆวาดเก่งกันอยู่แล้วแหละนะ ใช้วิชาศิลปะมาช่วยเลยนะทีนี้นะคะ <laughs> โอเค พี่จะวาดเป็นรูปแบบ คาปิ ตัวน้อยๆนะคะ อันนี้ตัวใหญ่ก่อน ตัวใหญ่จะอยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ตัวเล็กอยู่ด้านข้างนะคะ นี่นะคะ พี่อาจจะต้องขออภัยนะคะ ที่จะต้องแบบว่าตัดกล้องนิดนึงนะคะ เพราะว่ากลัวคลิปจะยาวเกินไปเนาะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาวาดอะไรกันดีล่ะ อ๋อ วาดอันนี้ข้างบนดีกว่า นี่นะ วาดเป็นแบบนี้นะคะ รู้แล้วใช่ไหมว่าจะทำอะไร นี่นะคะ ก็วาดไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยเนาะ ก็ระบายลงไปเลยนะคะ แล้วแต่น้องๆเลยว่าจะอยากให้มันเป็นสีอะไรนะ นะคะ พูดบ้างดีกว่าเงียบไปนานละ <laughs> ก็ต่อไปนะคะ ก็ทาไปตามความรู้สึกเลยค่ะ ระบายไปเลย นี่ก็ใช้สีเหลือง ก็หัวใจสีแดง แล้วคำว่าสกุชชี่สีอะไรดี สีชมพูแล้วกันนะคะ ค่ะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนด้านหลังก็แทบจะไม่ทาอะไรเลยนะคะ มีทาอันนี้นิดนึง เสร็จแล้วนะคะ สำหรับการระบายสีนี่เลย เดี๋ยวเรามาที่ขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ติดเทปกาวใสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มันจะแววๆอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนนี้น้องๆจะติดด้านหลังด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่ขี้เกียจแล้วนะ <laughs> ก็ เดี๋ยวมาขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็เราจะใช้คัตเตอร์นะ ในการกรีดนะคะ เราจะกรีดฝั่งนี้นะคะ ด้านหลัง แล้วก็ฝั่งด้านบนตรงนี้นะคะ ลงไป ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าน้องๆยังเด็กๆอยู่นะคะ ก็ให้ผู้ปกครองช่วยก่อนเนาะ เพราะว่า อาจจะอันตรายได้นะคะ ต้องใช้มีดเนาะ ก็กรีดลงไปเลยนะคะ อันนี้พี่เอาผ้าปูโต๊ะออกไปแล้วนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปโดนรอยกรีดนะคะ กรีดเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะพับแล้วก็เอาเนี่ย อันนี้มาสอดเข้าไปนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ ทีนี้นะคะ เราก็จะใช้นี่เลย สายพวงกุญแจนะคะ ใส่เข้าไปในรูนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ลอนลอนลอน แล้วก็เอาไปคล้องกับสกุชชี่ได้เลยนะคะ นี่ออกมาเป็นแบบนี้ นะคะ เรียบร้อย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย